สวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ นี่คือรายการมีเพื่อน
เมื่อ พร้อม
โอ้โหรอกล้องขยับก่อนนะ
ใช่วันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยจะมาพูดกันในถ้าได้กึ่งๆเนี่ยมันคือวิชาสุขศึกษา ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าสุขมาศึกษาความสุขกัน
อ่าฮะความสุขมันจะมีอะไรบ้าง
เนี่ย อ๋อโทษทีไม่ใช่
อาหารการกิน
อาหารการกิน
สถานที่ผู้คน
สถานที่ผู้คนอะไรพวกนี้มันคือสุขศึกษามันเรียกว่าอันนี้ป่าวะปัจจัย5เหรอมันเกี่ยวปะ
มีปัจจัยสี่ไม่ใช่เหรอ
ปัจจัย 4ใช่ไปแล้วว่ะสมองไปแล้ว
อันนี้เป็นหัวข้อที่หลายๆคนในคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่พูดเรื่องวัยเด็กเรื่องตอนเรียนเนี้ยเรื่องนี้ทำไมพี่ไม่คุยสักทีเรื่องเพศศึกษา
เคยศึกษาเรื่องร่างกาย
เรื่องการศึกษาเรื่องร่างกายเนี่ยนะทิวเนี่ยจะศึกษาบ่อยเรื่องการบี้ทองหยอดเนี่ยถือว่าเป็นการศึกษาร่างกายนะ
ศึกษาร่างกายผมว่าทุกคนอ่ะทำเป็นแบบไม่พูดอะไรหรอกที่ดูเนี่ยรู้บางคนก็เอากระจกส่องบ้างดูแบบมันดูการเจริญเติบโตของตัวเอง
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าตอนผมแบบมัธยมอะไรเงี้ยเขาเริ่มสอนเรื่องเพศศึกษาสุขศึกษาเนื้อหามันค่อนข้างน้อยอ่ะมันจะเป็นอยู่ในแค่เป็น2สัปดาห์ของวิชาสุขศึกษาทั้งเทอม
ใช
เขาจะมาสอน่แค่2ครั้งแล้วอาจารย์ที่ต้องมาบรรยายอ่ะเขาก็แบบเก้มเขินเขินอ่ะเขาก็แบบเฮ้ยไม่เหมือนแบบครูพูดได้แค่ไหนอะไรแบบนั้นนะซึ่งมันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะมันไม่ค่อยเคลียร์เราจะคุยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับหัวข้อที่เป็นหมวดหมู่ที่มันสำคัญนะเราต้องมีคนที่มีความรู้ความเข้าใจ
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่มากกว่าเรา
มากกว่าเรา เพราะของเราเนี่ยจะมีเจือปนเรื่องอารมณ์ลงไปเยอะ
ใช
เอาคน่ที่มีเหตุผลดีกว่า
หรือถ้าคุณคิดว่าคุณรู้มากกว่าก็เรื่องของคุณนะ ผมรู้น้อยฮะ
คนดูทุกคนครับขอรบกวนได้รับเสียงปรบมือดังที่สุดในโลกนะครับให้กับนายแพทย์นะครับจตุพรซื่อสัตย์นะครับ
เฮ้ยไม่รู้จักชื่อจริงเหรอ
เอาชื่อชายหาดแหละดีแล้วพี่เอาชื่อจริงเลย
นะ
เขินสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ไม่ทันแล้วยังไงก็ชื่อจริงแล้ว
สวัสดีแฟนๆรายการมีเพื่อนเมื่อพร้อมทุกคนด้วย
เอาจริงนะเสื้อเนี่ยถ้าไม่ปักเป็นชื่อไปเลยนะเหมือนเสื้อนักกล้วยเชิญยิ้มเหมือนกันนะ เหมือนซื้อเป็นสูตรแบบเผื่อโตนะวันนี้เนี่ยเชิญพี่หมออั๋นมาหรือว่าชายหาดมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นเกมด้วยกันในอีกเรื่องนึงนะอีก part หนึ่งขอ่งชีวิตเขาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นหมอที่ทำเรื่องยากๆเยอะมากนะมีแบบวันหนึ่งก็แบบส่งมาพี่
ใช
วันนี้ผมต่อนิ้วคนอยู่อะไรแบบนี้นะคือไปทำแบบเรื่องยากๆอ่ะจริงๆแล้วพี่จตุพรนะ
แม่มันดูเหมือนชูรักชูรสยังไงไม่รู้เลยพี่จตุพรปั๊บ
ซึ่ง เอาหาดดีแล้วพี่เอาหาดดีแล้ว
พี่จตุพร
เอาสิไอหาดจริงๆแล้วหาดเนี่ยเป็นหมอที่ประจำการตรงภาคส่วนไหนของวิชาชีพหมอ
ก็จริงๆเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งภาษาอังกฤษคือ plastic surgery ครับ
เสริมความงามเหรอ
มันมีทั้งเสริมความงามและเรื่องของความผิดปกติของใบหน้าด้วย
ผมเคยฟังที่หาดบอกว่ามีคนโดนตัวอะไรต่อยไม่รู้ทิ้งไว้นานเกือบต้องโดนตัดมือละ
ก็ปรึกษาหาดปุ๊บก็เลยตัดแขนนะ
เกี่ยวกับเพศศึกษายังไงพี่เพศศึกษาดีกว่า
ไม่นี่เราอยากรู้ก่อนนะ
ไม่แต่ว่าวันนี้ ด้วยความที่คือพี่เคยได้ยินประโยคที่ดีมากคือรู้อะไรไม่สู้รู้จักหมอ
ครับ
ถ้าเรามาคุยเรื่องเพศศึกษากันเนี่ยถ้ามีหมอสักคนมานั่งอยู่อาจจะตอบคำถามได้ดีกว่าก็ต้องถามคุณจตุพรนะฮะว่า
เออ
คุณมีประสบการณ์ส่วนตัวอะไรบ้างเรื่องของเพศศึกษา
สมัยแบบประถมใช่ไหมทุกคนก็ต้องเรียนเหมือนกันคือตอนนั้นทุกคนก็ไม่รู้นะเราจะเป็นอาชีพอะไรใช่ไหมไม่ได้มีความสนใจอะไรเกี่ยวกับเพศศึกษาเท่าไหร่หรอกตอนเด็กๆแล้วก็รู้แค่ว่าเป็นสุขศึกษาซึ่งสมัยก่อนนี่คือเราไม่ค่อยกล้าคุยเรื่องนี้กันกับเพื่อน
ใช่แม้แต่อาจารย์ที่มาสอนน่ะเขายังอ้ำอึ้งเลย
อาจารย์ทุกวันนี้ที่มาสอนเด็กกว่าเราอีกมันก็เหมือนแบบมันไม่กล้าพูดหรอก
ใช่
เรื่องที่ต้องทุกคนน่าจะต้องเคยเรียนก็คือใส่ถุงยาง
เอาจริงๆไม่ได้เรียนนะสมัยผมอะถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีสอน
มายุคเรานะยุคเราที่เขารณรงค์เรื่องถุงยางป่ะใช่ป่ะ
ตอนกูอ่ะมันจะเป็นน้ำมีชัย
อันแรก
เขาเป็นไง
เขาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างกระทรวงสาธารณสุขกับถุงยางมีชัยแค่ชื่อมันก็ไม่น่าใช้แล้วคือกูก็งงๆว่าแล้วมันยังไงนะเอาพลาสติกบางๆนี้เอายางบางๆนี้ลาเท็กซ์มาเสียบตรงเครื่องเพศเราแล้วเราก็งง
พอเสียบปั๊บพอเรามีอะไรเสร็จมีชัยอ้าวสรุปได้หรือไม่ได้วะเฮ้ยมีชัยได้เหรอ
แต่กูเข้าใจนะเขานะคือเหมือนว่าความปลอดภัยมีชัยไปกว่าครึ่งเดาคอนเซ็ปต์มันคือคงจะเป็นประมาณนี้
อ๋อ เมื่อก่อนมีแจกด้วยผมได้อยู่นะ
ใช่
คือแจกเป็นปื้ดแต่ นี่ที่ทำฮะ
แจกมาแล้วพวกเราทำอะไรเอาไปใส่น้ำเล่นเป่าเล่น
ใช่ ปากันใช่
ใช่ใช่ทุกวันนี้ก็ยังมี
หลายคนก็จะพูดถึงในประเด็นแบบหนังโป๊เมื่อก่อนยังไม่มีคลิปนะเป็นหนังโป๊นะใช้คำนี้หนังโป๊
เพื่อนใช้อะไรเมื่อก่อน
เป็นวิดีโอพ่อ
โอ้เรื่องนี้
ที่บ้านเนี่ยกูเชื่อว่าพ่อก็แบบคงวางทิ้งไว้ในตำแหน่งที่เราจะหาสืบค้นได้เขาผู้ใหญ่นะเว้ยเขาจะเก็บของเขาเก็บดีอยู่นี้ได้
เขาตั้งใจพี่บอกเขาตั้งใจเป็นแบบ
ก็ เดานะว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยก็คิดว่าลูกเราแบบเฮ้ยก็อยู่ในวัยนี้ก็มีอุบายออกอุบายว่าวางไว้ตรงนั้นตรงนี้ไม่งั้นอ่ะ มันจะเจอได้ไง
ก็ใช่อะเด็แต่ผมอยากคนนั้นไงของผมคือผมสาวเลยไงแล้วพ่อเจอ
ใช่
คือผมไม่รู้เขาเจอไม่เจอนะตอนนั้นจำได้เลยอเมริกันพาย
Stifler's mom Stifler's mom
ไอ้ part ของวิดีโอเครื่องเล่นเนี่ยมันจะมีการ A B อยู่
อืม
A จบ B แล้วมันจะวนกลับไปเป็น loop เราก็วนอยู่ตรงนั้นแล้วก็สาวสาวสาวแล้วก็เหมือนพ่อมานานแล้วก็มาไม่รู้แล้วก็ปึ้งปึ้งแล้วเปิดเข้ามาแล้ว รู้อยู่แล้วแต่อาจจะภูมิใจว่าเฮ้ยลูกเราสาวแล้วอะ ไม่ได้เป็นสาวนะสาวแล้ว
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์จริงเราก็เลยไปดูอะไรบางอย่างมาใช่ป่ะว่าเอ้ยมันน่าจะประมาณนี้ป่ะวะมันน่าจะท่วงท่าอะไรเงี้ยมันน่าจะประมาณนี้
เราก็ไม่รู้หรอกอย่าให้ต้องพูดลงลึกไปถึงครั้งแรกที่แบบเลยมันก็แบบ
ส่วนมากครั้งแรกของมนุษย์ผู้ชายอ่ะมันจะถูกจำกัดอยู่ในหมวดของไอ้เวทดรีมไม่ใช่เหรอ
บางคนพี่บางคนก็จะเริ่มจากฝันเปียกไงฝันเปียก
โอ้
สาวก่อน
ไอ้นั่งดูทีวีไปเรื่อยแล้วกันเพื่อนบอกมาว่ามันคือการขยำอะไรไปมึงลองแบบอันนี้ไป
สาว
มีทองหยอด
เพื่อนพี่ลองหยอดดึงลองหยอดแล้วก็ดึงไปเรื่อยแล้วสุดท้ายมันก็ออกมาในโฆษณาอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าครั้งนั้นมันคือแบบจดจำมากเพราะมันแบบกึดกึดกึด
โอ้โห
นี่คือจำได้เลย3กึดที่ดีที่สุดแล้วอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันคือปกติไหมถ้าสำหรับคุณหมอครั้งแรก
จริงๆมัน ปกติครับปกติเลยคนเราถึงวัยหนึ่งที่ร่างกายมันเริ่มผลิตน้ำอสุจิออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะพยายามหาทางออก
อ๋อโดยการฝันเปียกก่อน
ซึ่ง แบบไหนก็ได้ถ้าเราเรียนรู้กันช่วยตัวเองไม่เป็นมันก็จะร่างกายมันก็จะขับด้วยกันเราฝัน
มันคือมันปัดแล้วไง
ใช่
มันปัดแล้วคือเหมือน
ขีดแดงแล้วขีดแดง
วันนี้เราเตะบอลแล้วเราเห็นรุ่นพี่ คนนึงเดินผ่านแล้วรู้สึกดีกับเขามาเรื่อยๆจนจะจบเทอมแล้วอะมันคงปัดอะ
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าผู้ชายเป็นอย่างนี้แล้วผู้หญิงมีไหมอะ
ผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีประจำเดือนความต้องการทางเพศส่วนใหญ่ก็เกิดจากฮอร์โมนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่ซึ่งของผู้ชายมันก็จะมีฮอร์โมนเพศชายผู้หญิงก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งทั้งสองอันนี้ก็จะทำให้เขามีอารมณ์ทางเพศมีอะไรแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการช่วยตัวเองก็มีทั้งฝั่งผู้หญิงฝั่งผู้ชายมีเหมือนกันหมด
อ๋อ อืม
เอาความเป็นจริงนะในวัยนั้นของเราอะเราก็ไม่กล้าคุยกับพ่อแม่นะเพราะว่าที่โรงอย่างที่บอกที่โรงเรียนสอนเพศศึกษาสุขศึกษาเนี่ยมันก็สอนน้อยอยู่แล้วครั้นเราจะไปถามผู้ปกครองเราก็กลัว
ไม่มี
โอ้โห
จะโดนดุ
เขินอีก
กลัวโดนดุนะทำไม กลัว
อยากรู้เหมือนกันว่าสมัยนี้เปลี่ยนไปไหมถามคนดูเด็กๆสมัยนี้มันเปลี่ยนไหมในความเคอะเขินในเรื่องทางเพศกับ
ยังไงวะแม่หนูมีแฟนอ่ะแล้วก็ไปแบบเพียงพล้ำกันก็โดนดุอยู่ดีอะวะ
โดนดู
วิธีการเสพสื่อของพวกพี่ดูกันยังไง
ของพี่ก็เนี่ยวิดีโอพ่อ
ไปเจอวิดีโอของพ่อก่อน
แล้วก็ write ซีดีแจกเพื่อนเพื่อนอันนี้มีอันนี้มาก็ write กันปิ้นโก้
แสดงว่าเพื่อนยุคหลังไงครับผมเป็นยุคผมอาจจะก่อนเพื่อนหน่อยหนังสือหน้ากลางแบบขาวดำหัวนมดาว
อ๋อเดี๋ยวก่อนแล้วนิตยสา
ฝรั่งแล้วหัวนมดาวยืนอยู่แค่นี้เราก็แบบไม่รู้เราก็ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหจินตนาการฟุ้งซ่าน
ร ของผมเริ่มจากหนังสือการ์ตูนจำได้เลยเพราะมันการ์ตูนมันเด็กมันหาง่ายไงสมัยนั้นมันก็มีการ์ตูนแบบ18บวกแอบมาขายตามหลังโรงเรียนอะไรเงี้ยเรา
โอ้แต่การ์ตูนแม่ง
แล้วมันก็จะมีพวกแบบคาราโอเกะอะ
อ๋อคาราโอเกะเดินใช่ไหมพี่มีนะเพราะว่าตอนนั้นไปซื้อเครื่องเล่นวิดีโอเนี่ยแหละแล้วเขาก็แถมวิดีโอคาราโอเกะมาตอนนั้นเป็นคุณอาเพชรรัตน์ศรีแก้ว
อ่า อ่า
ก็จะมารุ่นเดียวกับพี่อังคณาทิมดีมาแถวๆนั้นแถวนี้
อ๋อ
เขาก็แถมแบบวิดีโอคาราโอเกะมาก็จะเพลงก็ขึ้นแกก็จะเดินเดินฉุยฉายตรงริมหาดริมชายหาดเดินแล้วก็เพลงก็ขึ้นมาเพลงไม่เกี่ยวกับแกเลยเพลงมันแบบเลือนแพแต่ว่าแกก็เดินฉุยฉายอยู่ตรงริมเลอาจจะเป็นวิธีการทำสื่อของตรงนั้นด้วย
การนำสื่อ
สมัยก่อน
เราไม่รู้
มีอีกอันนึงไงถ้าสื่อเรื่องนี้นะก่อนหน้านั้นนิดนึงมันจะมีเวลาไปบ้านญาติสักคนนึงแล้วแบบปฏิทิน
อ๋อปฏิทิน
แม่โขงขึ้นมาโอ้โ
แม่โขง
โอ้โห
หเราแบบโอ้โห มาแล้วมรกต
ปฏิทินนี่เป็นอะไรที่ทุกคนต้องแบบมาหาดูกัน
มันจะมาอะไรกัน ต้องหาดู
ก็เป็น12ภาพที่ทำให้เราชุ่มชื่นไปเป็นปีนะ
ใช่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 โอ้โหนี่ถึงไหนแล้วเนี่ยไปกันใหญ่แล้วเนี่ยพัดแรกไม่พ้นเรื่องวิวกับเรื่องอะไรเลยนะ
คือความเป็นจริงเนี่ยเราคุยกันมามันมีเรื่องเลอะเทอะเยอะมากคือชอบที่โดมทำคำถามนี้มานะจริงๆเรื่องที่เราควรจะศึกษาที่สุดหรือว่าถ้าเราเป็นอาจารย์เราควรจะบอกอธิบายเด็กๆยังไงที่สุดในเรื่องของวิชาเนี้ยคือจริงๆมันเป็นเรื่องแบบมันใกล้ตัวมากใกล้ตัวจนไม่รู้จะสอนอะไรแต่มึงควรจะสอนเว้ย
อืม คือยิ่งทุกวันเนี้ยต้องยิ่งสอนเพราะมันสื่อมันมาเร็วมาก
สื่อมันมาเร็ว
ใช่จริงๆสำหรับมุมเรานะเราควรจะศึกษาอะไรที่สุดเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาเราว่าไม่ใช่เรื่องป้องกันเว้ยเราคือเรื่องของการเริ่มต้นโน้ตฮาวของการที่คนเราจะมีเพศสัมพันธ์กันแม่งต้องทำยังไงเรื่องนี้มันคือเป็นชายหญิงหรือชายชายหรืออะไรก็ตามตอนนี้เรื่องเพศไม่จำกัดแล้วมันเปิดกว้างมาก
ใช่
แต่ถ้าจะเรารู้สึกดีแบบนี้เฮ้ยร่างกายเราแม่งดึงดูดมากกว่าความคิดเราอีกเรื่องป้องกันมันคือเรื่องที่2ที่3ประมาณนี้สำหรับกูนะกูคิดว่ามันคือเรื่องสารตั้งต้นเลยว่าเอ๊ะ จะทำไงกับเรื่องนี้ดีเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องอธิบายให้ได้เว้ยซึ่งอาจารย์เนี่ยถ้าได้รับมอบหมายวิชานี้มาคือยากมาก
ใช่ยากเพราะไอเด็กที่สอนในวัยนั้นมันคือวัยฮอร์โมนไงเมื่อเรานึกถึงตัวเองตอนนั้นนะเป็นอาจารย์สอนก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
คือจริงๆเรื่องนี้ผมว่ามันต้องเริ่มจากแบบที่บ้านด้วยไม่ใช่ที่โรงเรียนอย่างเดียวที่บ้านเนี่ยต้องทำให้เรากล้าที่จะพูดเรื่องนี้กันเปิดอย่างเปิดเผยไม่มีความเคอะเขินเราอาจจะต้องเป็นคนฝ่ายพูดกับลูกของเราก่อนหรือว่าถ้าในฐานะที่เป็นครูในโรงเรียนก็ควรจะแบบทำยังไงก็ได้ให้เด็กมันกล้าคุยกันเรื่องนี้มากขึ้น
ต้องที่บ้าน
มีอันนึงที่พี่รู้สึกว่าเหมือนปลดล็อกนะคือวันนั้นไปเดินไอ้แมคโครตอนช่วงประมาณพี่สักม.1 ม.2เนี่ยแล้วก็มันจะมีเดินเดินไปเรื่อยมีครัวซองมีเนื้อสัตว์จนใกล้ทางออกจะมียาเป็นเคาน์เตอร์ยาเว้ยแล้วก็แบบเหมือนก็เราก็เริ่มแบบเป็นหนุ่มแล้วเหมือนมีดูเหล็กถุงยางกล่องใหญ่เลยเว้ยร้อยชิ้นวางขายอยู่แล้วเราก็เคยเห็นที่บ้านอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้ยนี่แม่โอ้นี่ซื้ออย่างงี้ได้ไหมกล่องใหญ่เลยก็พูดแบบสนุกสนุกกันเพราะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะอุ้ย ซื้ออย่างเงี้ยไม่ดีหรอกเยอะเกินไปมันจะเดี๋ยวหมดอายุ
อ่า
ซื้อเป็นแบ่งๆดีกว่า เขาก็ไม่ได้ดุแล้วเขาก็ไม่ได้ห้ามแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ได้ผิดอะไร อ่ะเฮ้ยชอบนะชอบมากเลยนะชอบสิ่งที่เขาพูดมากเลยนะ
นี่ดี
เอาละครับ Q&A
คือวันนี้ไหนๆก็พี่ชายหาดเนี่ยมาแล้ว
พี่หาดมาละ
มันจะมีถามตอบซึ่งแบบเป็นเรื่องที่ถ้าไปตามโรงเรียนหรือตามแบบคนกันเองนั่งคุยกันนะก็จะมีคำถามประเภทนี้ซึ่งมันเยอะมากมันมีประเด็นหนึ่งเว้ยฮะคือที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโฆษณานะเมื่อก่อนสมัยก่อนนะเพิ่มขนาด
อ่า
ท่านชายจาก ไส้เดือนเป็นคราเคนเป็นไปได้จริงหรือไม่
ตรงเนี้ย มันสามารถเพิ่มได้จริงๆเหรอ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในตำราแพทย์ก่อนแยกกับตำราแพทย์กับนอกตำราแพทย์ก่อนในตำราแพทย์ไอ้พวกสารต่างๆที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นกินเพิ่มขนาดทาเพิ่มขนาดฉีดเพิ่มขนาดไม่ใช่สิ่งที่ถูกสั่งสอนมาให้เป็นวิธีการรักษาแต่
อืม อืม อืม
มันมีวิธีการรักษาในคนไข้ที่แบบขนาดอวัยวะเพศชายเล็กกว่าปกติ
ก็คือถ้าเล็กจริงๆเล็กก็ปกติ
ต้องผ่าตัดนะปัจจุบันมีการผ่าตัดที่จะช่วยเพิ่มขนาดความยาวของอวัยวะเพศชายได้ประมาณสักเซนถึง2เซนอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพื่อนศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะของผมด้วยนะครับ
แล้วไงนะการเพิ่มเนี่ยคือเพิ่มเอ็นเพิ่มเดือยหรือเพิ่มอะไร
คือปกติแล้วในกรณีที่เราจะต้องผ่าตัดเพื่อแก้ไขขนาดอวัยวะเพศที่เล็กผิดปกติของผู้ชายนะครับก็คือมันจะมีปัญหาในการนำไปใช้งานเพราะง่ายๆคือเวลามีเพศสัมพันธ์นั่นแหละหรือบางคนก็อาจจะมีความเป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้วยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความเป็นชายมากพอการผ่าตัดชนิดนี้ก็คือจะไปตัดเอ็นส่วนหนึ่งที่มันรั้งทุกคนมี พี่สามารถทำได้
หรือว่ากูทำเองที่บ้านเนี้ย
ไม่ได้เอาการตัดเล็บตัดไม่ใช่คือเราสามารถตัดเอ็นเนี้ยแล้วมันจะเพิ่มความยาวของอวัยวะเพศได้ออกมาได้ซึ่งเราไปใช้ในการรักษาที่มันคนที่เล็กกว่าปกติแต่มันก็มีข้อเสียอยู่
ข้อเสียคือ
ตัดแล้วมันจะควงได้อันนี้เรื่องจริงนะคือปกติแล้วอ่ะมันไม่สามารถควงเหมือนแขนได้
ปกติมันจะแค่อึกอักอึกอักอึกอักงี้
ถ้าตัดไอ้นี้ออกแล้วมันจะมีความฟรีมันจะฟรีวิลลี่
คอปเตอร์เหรอ
เออ ซึ่งดีไม่ดีไม่รู้อันนี้ไม่คิดกันเองดีไม่ดีไม่รู้ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นวิธีการผ่าตัดที่มีอยู่จริงในโลกปัจจุบันกันแล้วกันแต่พูดถึงในนอกตำราอย่างเช่นที่เรามีเรื่องยาทาฉีดอะไรเงี้ยปัจจุบันก็มีเยอะมากแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการรักษา
ไม่รู้โอเค
ถ้ายุควินเทจของพวกเราเนี่ยมันจะมีพวกแบบฝังนะไอตัวใครจริงๆออกมา
ฝังมุกเคยสัมผัสใกล้ตัวมาเขาบอกว่ามันใช้แบบปากกาด้วยนะไม่ได้ว่าแบบสะอาดเลยนะปากกาเซอร์ปาดอะไรมันงัดกึกกักกักแล้วใส่อ่ะมันไม่ได้แบบเข็มที่ถูกต้องนะ
ทำไมเราถึงจะเอาเราไปล้อเล่นกับพวกเฮี้ยเนี่ย
จะบอกว่ามันมีด้วยที่เป็นแบบอุปกรณ์ที่แบบขายที่อเมริกาเป็นแบบเป็น medical grade เป็นเหมือนซิลิโคนแต่ถามว่าใส่ทำไมก็เขาก็คงคิดว่าจะไปทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกดีขึ้น
ฝั่งตรงข้ามครับ
คือมันก็แล้วแต่
คู่ปะทะ
คู่ต่อสู้
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ใครจะชอบอะไรยังไงอย่างงี้ไง
คู่ต่อสู้ ทีนี้ส่วนตัวนี้ให้ความรู้ได้ก็คือว่าถ้าใครคิดจะแบบเฮ้ยลองทำดูโดยที่ไม่ได้แบบเข้าในโรงพยาบาลหรือว่าอยู่ในสถานที่ไม่ใช่สถานพยาบาลอย่างนี้ครับไม่แนะนำเลยเพราะว่าเจอมาหลายคนมากติดเชื้อมั่งหลายๆอย่างเป็นหนองทะลุออกมาต้องมาให้ผมจัดการแล้วมาถึงผมแบบโอ้โหแบบ
เคยตัด
ตัดที่ในงานผมเอาออก
ตัดเชื้อเหรอ
ตัดทั้งนอกสิตัดหนัง
ตัดที่มันอักเสบสิมึงจะไปตัดสารตั้งต้นทำไม
มันมีเรื่องสมัยตอนเราเด็กๆอ่ะมันจะมีเรื่องที่เราเปลี่ยนแปลงเลยอย่างแตกพานนมแตกพานอย่างเงี้ยผมเจ็บอ่ะผมแสบอ่ะ
อย่าโดนห้ามโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโดนโอ้ย
มันคืออะไรนมแตกพานตอนนั้น
นมแตกพันธุ์ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงหนึ่งของคนที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์มันจะทำให้มัน sensitive ขึ้นขยายขนาดขึ้นเหมือนผู้หญิงอ่ะก็จะมีนมก็ต้องโตขึ้นตาม stage
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าแตกพาน
ให้ผมเดานะนี่ผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่ได้
แตกผ่านอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาแตกผ่านมอเตอร์ไซค์
ได้ไม่ปลอดภัย
เดาก็คือว่าเวลาหัวนมผู้ชายมันใหญ่ขึ้นนะมันจะเริ่มเห็นแบบเหมือนพานนึกออกปะ
อ๋อเด็กๆเราหัวนมเล็ก
ไอ้รู้นะอันนี้ฝากทางคอมเมนต์นะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะใช่มันเหมือนพานไงมันแตกออกมาเป็นพาน
โอเคโอเคโอเค แตกออกมาเป็นพาน
จริงหรือไม่ที่ท่วงท่าในการที่แบบว่าจบอย่างไรหรือว่าท่วงท่าไหนที่จะเป็นแบบลูกสาวลูกชายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะมันยังมีเรื่องเล่าในวงสนทนาของเพื่อนของเนี่ยอุ้ยมีลูกแล้วเหรออุ้ยดีจังเลยลูกสาวดีจังเลยต้องยังไงอะต้
อืม เออ อ่าใช่ใช่
องจบท่าไหนอะไรไงอะบางคนบอกว่าเฮ้ยเราจะใช้แบบ backflip เพื่อเพราะมันมีเพื่อนเรา3คน backflip แล้วเป็นลูกเพศนี้อะไรเงี้ย
คือผมจะบอกว่าคำถามนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเคยคิดมาตลอดว่ามันไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าด้วยว่าวันนี้จะมาทราบดีมาก่อนว่าเอ้ยมันจะถามเรื่องนี้ก็กลัวจะไม่มีความรู้ก็เลยไปหามา
อืม ว่าจะโดนอะไรอย่างนี้ เลยไปลอง backflip มาเมื่อคืน
ไม่ใช่
เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้
คือในทางธรรมชาติในทางวิทยาศาสตร์มันไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับ
เพราะมันสุดท้ายมันก็ random ออกมาแม่งหยดนิดเดียวมันคือหมื่นหมื่นล้านตัว
ใช่ แต่ เรื่องนี้มันก็เหมือนเรื่อง UFO อะถ้าคุยกันคือบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้การที่เราท่วงท่าวิธีการอาจจะมีผลกับการเคลื่อนไหวของอสุจิก็ได้
ดูแลแอบถามแต่ว่าตอนนี้ถ้าสมมติไปทำกับคุณหมออย่างเงี้ยสามารถเลือกเพศได้
ทำลูก
คุณหมอมั่งยังไงเหรอเนี่ยฮะแม่ทำกับคุณหมอหมายถึงว่าอยากมีลูกแล้วแบบไปบอกคุณหมอว่าผมอยากได้หญิงผมอยากได้ชายผมอยากได้ชายหญิงผมอยากได้แฝดสามารถทำได้ปะ
ทำได้แต่สมัยนี้เขา
ทำได้
ตอนนี้ทำได้แล้ว
เลือกเพศได้
คือตอนนี้มันเหมือนแบบทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันมีการเก็บรักษา
อืม
ทั้งสเปิร์มทั้งไข
ไหนเพื่อน่ไปฝากมาแล้ว
ใช่ฝากมาแล้วเพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งกูจะไหวแค่ไหนไง
แต่ผู้หญิงก็ต้องฝากด้วยป่ะ
ก็แล้วแต่ถ้าฝากกับฝากก็ดีมีครั้งหนึ่งนะกูโทรไปหาเขานะปรึกษาวันนั้นโอ้โหกูซีเรียสมากนะครั้งหนึ่งในชีวิตมึงอะที่อสุจิมึงจะออกมาเป็นเลือด
อ๋อเฮียเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องเครียดนะเนี่ย
เครียดป่ะกูแบบโอ๊ยโอ้โอ๊ยทำไมดีวะทำไมดีวะทำไมดีวะฮัลโหลฮาร์ดทำอะไรอยู่ทำงานได้เปล่าฮาร์ดทำอะไรฮัลโหลโหฮัลโหลฮาร์ดมีอะไรพี่ว่าไปเป็นอย่างงี้ มันมีเลือด
เฮียนี่เป็นเลือดเหรอ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสุดๆกูคิดว่ากูกำลังจะอีกแป๊บนึงกูต้องตายแล้วอะโชคดีที่ยังรู้จักไอ้ฮาร์ดอยู่ <coughs> พี่ มันเป็นอย่างนี้ว่ะ เดี๋ยวพี่ใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูให้ที่ว่าคือไม่ได้มาดูอะไรกูนะแต่ว่าดูข้อมูลก่อนว่ามันเรื่องนี้อะไรนะ
เขาเรียก hemospermia ภาษาแพทย์เรียก hemosperm
Hemospermia
เป็นโรคจริงๆเหรอ
เป็นภาวะความผิดปกติหนึ่งที่เกิดที่เจอได้
เกิดจากอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือว่าอีกครั้งนะครับขอบคุณข้อมูลจากเพื่อนผมนะครับนายแพทย์อัครพลนะครับอันดับแรกเราต้องแยกก่อนว่าเลือดที่มันออกมากับสเปิร์มเนี่ยมันเป็นเลือดในสเปิร์มหรือมันเป็นเลือดที่มันผสมออกมาจากท่อน้ำท่อปัสสาวะ
คือถ้าเป็นพี่เลือดที่เป็นเลือดสดถ้าเป็นเลือดสีดำแล้วเนี่ยมันจะมีผลว่าถ้าเลือดสดนี่มันจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้เปล่า แต่ถ้าเป็นเลือดดำเนี่ยมันอยู่ออก
มึงหมออธิบายเนี่ยมึงก็ไปขัดเขาไอสัตว์
อ๋อ โทษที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 อ่ะหาต่อหาต่อหาต่อ
ถูก มีส่วนถูกมีส่วนถูกอย่างที่หมอแคคตัสพูดก็มีส่วนถูกนะครับก็คือสรุปว่ามันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลือดที่มันออกมาจากสเปิร์มเนี่ยถ้ามันผสมมากับปัสสาวะคือบางทีมันมีจากเกิดทางเดินปัสสาวะที่มันมีบาดแผลบางทีเราพอเรามีการ ejaculation หรือว่าหลั่งสเปิร์มออกมาเนี่ย
คนเราจะมีบาดแผลจากทางเดินปัสสาวะได้อย่างไร
หลายอย่างก็หนึ่งในนั้นก็คือการช่วยตัวเองถี่เกินไปก็เป็นไปได้
มึงไม่มีทางชนะกูอยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ยไอ้เหี้ยกูอยากจะบอกพูดเรื่องนี้มานานแล้ว
ไม่แต่ว่าต้องแยกกันให้ดีนะเพราะว่าน้อยเกินไปก็เกิดได้มีเลือดออกมาจากสเปิร์ม
เว้นนานไป
ไม่รู้เลยเนี่ยนี่
ได้ คือเว้ย
กูก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้เพราะว่ากูก็กลัวตายเหมือนกันกูก็ต้องโทรไปหาไอ้หาด
แล้วสรุปได้ไปรักษาป่ะหรือว่าแค่รู้ว่ามันแค่ประมาณนี้
ไม่ หาดบอกว่าพี่อย่างนี้ผมอะไปหาข้อมูลมาให้พี่แล้วมันจะประมาณนี้นะมันอาจจะมีแบบเรื่องของแบบมีเส้นเลือด
การอักเสบ
แตกฝอย
เส้นเลือดฝอยแตก
อะไรอย่างเงี้ยพี่ใจเย็นแต่ว่าช่วงนี้ผมขออย่างเดียวพี่อย่าเพิ่ง
ในทางเดินที่มันหลั่ง
ejaculation เว้นก่อนผมขอเว้นสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเผื่อมันกำลังซ่อมแซมแล้วพี่ไป eject มันอีกเนี่ยคราวนี้มันแตกอีก มันไม่จบแต่ว่าไม่เป็นไรก็ผ่านไปมาสัก2 สัปดาห์
หาย
หาย
แต่ถ้ามันมีเลือดผสมในปัสสาวะนี่อันตรายแหละอันนี้ต้องแยกให้ได้ว่าในปัสสาวะเรามีเลือดผสมหรือเปล่าก็อาจจะเป็นนิ่วมีโอกาสถึงขั้นเป็นมะเร็งทางเดินปัสสาวะก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่แล้วมะเร็งในที่มันเกี่ยวข้องกับทางเดินอสุจิเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมาด้วยเลือดผสมอสุจิเพราะฉะนั้นก็ให้ใครเจอก็อย่าเพิ่งช็อกใจเย็นให้ค่อยๆทำใจให้สบายนะครับแล้วก็อาจจะต้องรอมันหายตัวเอง
และคุณหมอชายหาดจะกลับมาใน EP ถัดไปนะครับถ้าคุณต้องการส่งคำถามของคุณมาเลยนะครับฝากคุณหมอชายหาดนะครับเขาจะเล่นเกมเฉพาะที่เขาอยากเล่นนะครับ
ใช่ผมว่า
ใน Twitch เนาะ
ใน Facebook ก็มีเพจ
Facebook ก็เล่นบ้างเรื่องของเขาช่างมันไม่ต้องไปตามมันเยอะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คนตามเยอะขนาดนั้น่
ใช
เขาจะเล่นกับเล่นสนุกๆกันไปครับแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปหาเขาเยอะที่โรงพยาบาลเพราะว่าเคสเขาเยอะอยู่แล้ว
ใช
อั่นนี้จริงไม่จริง
ก็ยินดีครับยินดีช่วยทุกคน
ยินด
ถ้า
ี
ยินดีช่วยทุกคน
ป่วยก็มาได้แต่ว่า ดูแลตัวเองเยอะๆจะได้ไม่ป่วยเยอะ
ไม่ป่วยดีกว่าไม่ป่วยดีกว่ามาเจอผมนี่บางทีมันรุนแรงละไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
อ่ะทิวฝากหน่อย
อ้าวนั่นแหละแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ฝากช่องทางด้วยนะครับ Soloist Channel ทาง YouTube แล้วก็wan thanakrit fanpage
โอ้โห
แล้วก็ชายหาดทีวีทางทวิตแล้วก็ cactusband ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยเจอกันทุกคน แม่